ปิดท้ายช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะพาทุกท่านไปเที่ยววัดไหว้พระขอพรหลวงพ่อเงินพุทธชลองคใหญ่ที่สุดในภาคเหนืออยู่ที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอเา,าเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะฮะแล้วก็เชิญชวนเลยนะฮะร่วมสร้างพระตําหนักสาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่วัดท้ายน้ำนะครับนี้ทางวัดกําลังจัดสร้างอยู่ครับ รายการจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดไหวพระรขอพอรหลวงพ่อเงินพุทธชลองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือกันที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ และในวันนี้เรายังได้เก็บภาพบรรยากาศงานบุญที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่30เมษายน2565ที่ผ่านมาซึ่งเป็นงานทอดพระป่าสามคคีและวางศิลาฤกษ์พระตำหนักสาลกลมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่องเงินโดยมีท่านพลเรือเอกธีรกุลการชนะเป็นประธานองค์พระป่าและวางศิลาฤกษ์มีท่านผอชพอพิมลสัตตบุตรผู้ช่วยผู้ว่าการภาค3350และคุณอดุลเวสยาพรนายกสโมสรรถ รีราชพฤกษ์ภาค3350เป็นประธานร่วมดำเนินการค่ะขอจะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องนามยำดีได้มีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลพระตำหนักเสด็จเตียคมหลงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอนอนุมันาบุญกับญาติโยมที่ได้มีโอกาสร่วมสร้างพระตำหนักเสด็จเตีย สืบเนื่องมาจากเมื่อสมัยที่ประเด็พระคุณหลวงพ่อเงินได้จำพรรษาอยู่ที่วัดไทยน้ำนี้ประมาณ35ปีเสด็จเตีย่ยหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ขึ้นมา,เ,าเรียนพระา,าอาคมกับประเด็พระคุณหลวงพ่อเงินและหลังจากนั้นแล้วทางก็ได้มอบเป็นสิทธิ์ของหลวงพ่อเงินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ที่สร้างในข่าวครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาก็คือหมายถึงสเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนั้นได้มาประดิษฐานที่วัดไทยน้ำซึ่งเป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงินแล้วก็จึงเห็นว่าในการที่จะสร้างพระตำหนักสเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรในค่าวครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้อยู่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของประเดศประคุหลวงพ่อเงินแล้วก็พี่น้องท่นานสาธุชนทั้งหลายที่เป็นทหารเรือ ระที่เคารพนับถือสเสด็จเตี่ยกรมหลวงจุมพรน,นั้นจะได้มากราบไหว้แล้วก็ขอพรมาบนบานสังเกาจริงศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นที่อาตมาได้รับการสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี2 5 4 8มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีทหารเรือหลายๆท่านแล้วก็ที่ไม่ใช่ทหารเรือก็มีมากราบไหว้แล้วขอพรแล้วก็ได้สมความปรารถนาทุกทุกอย่างจะทำกิจการงานอะไรก็ มีความจเจริญก้าวหน้าแล้วก็รุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยบุญบรารมีของสดเสด็จเตีย่ยกรมหลวงชุมพรเขยดุดมจักรเพราะฉะนั้นราจึงได้สร้างพระตำหนักในคราวครั้งนี้ท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมนมโนทนาในการร่วมสร้างพระตำหนักในคราวครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญ ใหน่นาที่วัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบัดนี้ได้สร้างหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่แล้วก็ได้สร้างพิพิธภัณฑ์หุนขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินไว้เพื่อให้พี่น้องศิทยานุสิ์ได้เคารพกราบไหว้กันตั้งแต่ปีพศ .2545 เป็นต้นมาจนถ,ถึงปัจจุบันนี้และอีกประการหนึ่งจะขอฝากไว้ก็คือโบสถ์อุโบสถหลังนี้ สร้างมาเมื่อปีพศ2 5 0 0ัรม,มันจนถึงปัจจุบันนี้ก็65ปีการชำรุดทุดโทรมของอุโบสถหลังนี้ในสมัยก่อนนั้นบริเวณวัดไทยน้ำนั้นเป็นสถานที่น้ำท่วมแต่ละปีนั้นก็จะมีน้ำท่วมมาตลอดก็ทำให้อุโบสถนั้นสุดเราข้างบนเป็นไม้ ดังที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เห็นก็ในอนาคตก็อยากจะสร้างท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญได้ทุกๆท,ท่านที่วัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่งเงินอำเภอโพธเดจังหวัดพิจิตรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอาตมาก็ขอเจริญพร ค่ะวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการมอนมุยชิ์ค่ะซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำมาเนิ่นนานแล้วค่ะซึ่งในวันนี้ได้มีงานพิธีวางศาลิลาฤกษ์เพื่อที่จะสร้างพระตำหนักของสเสด็จเตีย่ยกรมหลวงจุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ทิพย์ก็อยากขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มีกิตศรัทธามาร่วมกันช่วยสร้างพระตำหนักของสเสด็จเตี่ยกรมหลวงจุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อที่เราจะได้นําทุนตรงนี้มาสร้างพระตำหนักของสเสด็จเตี่ยกรมหลวงจุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้เสร็จไปได้ด้วยดีค่ะถ้าเกิดว่าเรา สร้างพระตำหนักของเสด็จเตีย่ยกรมหลวงพุฒพรเขตอุดมศักดิ์เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีโบสถ์ซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างมายาวนานมากแล้วค่ะเก่ามากมันจะชำรุดซึ่งจะทำกิจของสงฆ์ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็ขอเชิญชวนให้ผู้มีจิจศรัทธามาร่วมทำบุญที่จะวางรากฐานสร้างโบสถ์ของวัดท้ายน้ำอีกหลังหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็จะได้มากราบไหว้หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือของเราด้วยค่ะที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ